สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมา สอนคราฟ Omen Wand นะครับ สาย Trickster Reap Mine หรือว่า Exang นะครับ ซึ่งเราสามารถไปซื้อ Wand นี้ได้ใน trade เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูใน trade นะครับ ในเหตุวิธีการ search ก็คือเราก็พิมพ์ว่า Omen Wand แล้วก็ใส่ Spell Damage เข้าไป แล้วก็ เลื่อนลงมาหาคำว่า Fracture นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็กด Search แล้วทีนี้เราก็จะเจอคาถาที่มี mod fracture เป็น spell damage แล้ว เราก็กดให้มันโชว์อันสูงสุด แล้วเราก็หาอันที่มันถูกๆ แล้วก็ roll ประมาณสัก 80 ขึ้น อย่างผมเมื่อกี้ผมได้มาประมาณ2 DY ถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาเราจะต้องซื้อ Fossil ทั้งหมด 3 แบบ ซึ่งก็คือจะมี Metallic Corroded Fossil แล้วก็ Shattering Fossil นะ ตามด้วย Resonator ที่เอาไว้ใส่ Fossil ลงไปข้างใน 3 รูอย่างละอัน โอเคครับ ผมก็จะมา โชว์วิธีการ craft ในเว็บให้ดูก่อน ก่อนที่เราจะไป craft จริงกันนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องทำให้เป็น mod fracture ก่อน mod spell damage นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการใช้ Regal ยัดให้เป็นสีทอง เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ Fossil เลือก Shattering Corroded แล้วก็ Metallic เราก็เริ่มสแปมได้เลยครับ จนกว่าเราจะได้ all spell skill gem สแปมไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค อันนี้เราได้แล้ว แล้วทีนี้ก็คือเราต้องมี prefix 2 แล้วก็ suffix 2 suffix ต้องว่างอย่างน้อย 1 อัน โอเค เราจะทำการใช้ orb of ornament นะครับในการลบให้โดน suffix โอเค อันนี้คือเราโชคดี อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราลบแล้วไปโดน level of spell skill gem เราก็ต้องมานั่งยัด Fossil ใหม่เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะสามารถ craft cannot roll attack mod โอเค เราก็ craft mod นี้ไปเลย ปึ้ง แล้วทีนี้เราก็ไปที่ผักนะ คือ พอ suffix มันเต็มแล้วเนี่ย แล้วเรา craft cannot roll attack mod เรียบร้อย เวลาเรายัดผัก add remove physical ยังไงมันก็จะได้ physical spell skill gem 100% นะครับ นะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็ craft prefix cannot be changed ปุ๊บ แล้วให้เราทำการ scouring เพื่อลบ suffix ทั้งหมด เพราะเราไม่ต้องการ suffix อยู่แล้ว ปึ้ง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปที่โต๊ะ craft เหมือนเดิม แล้วก็ craft multi mod พิมพ์ว่า can have up to three craft modifier กด craft เข้าไป แล้วเราก็จะ craft ได้อีก2 mod ซึ่ง mod ที่เราจะ craft ก็คือ mine throwing speed แล้วก็ double damage ตอนเรากดโฟกัส โอเค แค่นี้เสร็จเรียบร้อยฮะ Wand end game ใช้ได้ยาวๆ จริงๆมันมีวิธี craft แบบอื่นอีกแต่ว่าผมจะโชว์ วิธีนี้ก่อน ให้ทุกคนไปลอง craft กันดู
That is a powerful choice. An interesting strategy.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ